ครับผมก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาสุขคนเด้อครับเด้อครับสำหรับนี้กับพาพี่น้องมานะครับ มาเบิ่ง อีพ่อเพิ่น ดักปลาครับอยู่แถวทางฝายน้ำล้นล่ะพี่น้อง ครับบรรยากาศการหาอยู่หากินครับของคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็เป็นฝายน้ำล้นครับ ฝายน้ำล้น อ่าเขาว่าเขาเอิ้นว่าประตูระบายน้ำนะพี่น้อง การหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับ อ่ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอีหยังจักอย่างล่ะพี่น้องมาเบิ่งซอยกัน บ่รู้ว่าเป็นอีหยังนะครับมีแต่เสือกลงไปนี่ครับ เป็นเสือกลงไปพุ่นล่ะครับพี่น้อง เสือกลงไปนะครับ ก็มามาเบิ่ง รูปแบบการ อ่าใส่งานการเฮ็ดงานของมันเป็นแบบใดนะครับการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาภูมิปัญญานะครับ อ่าอีพอเพิ่นบอกว่ามาได้ประมาณ เอ่อนาทีสามสิบนาทีแล้วพี่น้องนี่ครับก็ได้ปลาได้หลายเติบแล้ว ได้หลายเติบแล้วนะครับผมแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามารุ่นบาทแรกครับบาทแรกเอาพุ่นเพราะว่าเพิ่นก็มาสมทบอีกแล้วสวัสดีครับพ่อสวัสดี เอาเป็นจังได มาเบิ่งกันเด้อพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นหยังพ่อเหรอ อุปกรณ์นี่
ห่วง
ห่วง ห่วงหยังบ่ติ ผู้ผู้หากับบ่รู้คือกันเขาเอิ้นห่วงหยัง
มาเฮ็ดก็เฮ็ดไป
เพิ่นไว้เฮ็ดเนาะ นี่ครับก็ปล่อยลงไปในน้ำนะครับลักษณะก็จะเป็นห่วงคือห่วงไอ้ชูดบาทนี่แหละเป็นวงกลมนะพี่น้อง
ห่วงอย่าง
แล้วก็ อ่านี่ครับเป็นห่วงแล้วก็ใส่ อ่าใส่เขาเอิ้นด่างเนาะใส่ด่างมาใส่ อ่าพอมันใส่สามเส้นกับสามเส้นหาครับเป็นสองสั้นนะครับเอามาเบิ่งบาทแรกเป็นเด้ ครับถือว่าอ่ามาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ถือแล้วครับถือแล้ว นี่ครับ
โอ้ย
บาทบาทนี่ มันเป็นสองตัวอยู่บ่
หลุดแล้วตัวนี้
ฮะ
หลุดแล้ว
เอาตัวหนึ่งหลุดไปใส่ เหลือตัวเดียว นี่ครับพี่น้องตัวปลาอันนี้ก็เป็นสามสามหาเนาะพอเนาะแม่นวะ สามหาคือสามเส้นหนึ่งดัง
ด่างสี่เส้น
โอ้ด่างสี่เส้นโอ้โหนี่ครับพี่น้องเอาได้ตัวหนึ่งครับ ปลาที่ได้ก็จะเป็นปลา
ปลาขาว
ปลาขาวสอยเนาะปลาขาวสอย
ขาวซอยขาวหัวแขก
ครับปลาขาวสอยขาวหัวแข็งบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเห็นปะใส่สวยๆครับสี่เส้นครับ ด่างนี่ ที่พอเฮาใส่สองด่างนะครับ ฟังพุ่นกา ว่านแห ว่านแหกับยกด่างคือกันนะครับผมนะครับเป็นว่านแห เดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับว่านแหเป็นยังไง ถือบ่นะครับ โอ้นี่ครับสองตัวครับสองตัวบาทนี้ บาทนี้ถึงสองตัว ใส่งามตัวละ นี่ครับ ห่วงยางว่าสั่น <laughs> ห่วงยางดักปลา อ่าใส่ตะไคร้ใส่ม่องบานเฮานะครับสารเป็น ขึ้นสวิงนี่เนาะพ่อเนาะ เป็นขึ้นสวิงนี่แหละอ่า ถิ่มลงไปหมองน้ำไหลนะครับใส่ประตูระบายน้ำเนาะพี่น้อง พอเฮามาได้ประมาณสามสิบสี่สิบนาทีแล้วน่าจะได้ปลาประมาณ
ว่านี่ก็ได้วะไง
โลสองโลอยู่ครับตอนนี้
ว่านี่ก็ได้วะ
อ่าโซนปุ่นกะ
เฮ็ดเต็มของแล้วน่ะ
โซนปุ่นกะเฮ็ดตรงครับพี่น้องเฮ็ดตรง
เห็นแต่ยายกล้วยอยู่วะ
เนี่ยย้อนห่วงบ้านเนาะ มีของแม่ละปันกันเลย
อ๋อ ได้พูดละของละสองคน
เอาขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วโอ้มันติด โอ้ได้อีกแล้ว หามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว โอ้ได้บัตรละตัวสองตัวอยู่ครับนี่ครับ แป๊บเดียวก็ยกขึ้นแป๊บเดียวยกขึ้นก็ได้อยู่ครับนี่ โอ้ติดดีอยู่พี่น้องติดดีอยู่ นี่ครับ อีกแล้ว
สี่เส้น
สองตัว ด่างสี่เส้นครับพี่น้อง
ไป
นี่ครับใส่ปลาตัวงามๆครับพี่น้องครับผม
ติดตามไม่อยู่
นี่ครับพอเราก็ไม่เบิ้งแล้วครับนี่ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องมาเบิ้ง ใส่ปลาก็โอ้ตัวงามอยู่ครับพี่น้องครับนี่โอ้ เอาประมาณโลกว่าๆครับได้มาแล้วประมาณโลกว่าๆ
ซื้อมาถ้าปีกายถ้าปี ลูกกับเจ้ามาเรียกม่องเลย ที่ถึงได้สามขวดก็สี่ขวด
มองแจ็คเส้นนะครับนี่
สี่วางสี่เออสี่ขวด
โอ้ เอามาเบิ่งวิธีการเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ <laughs> จังใดนี่ครับก็จะเป็นห่วง นะครับใส่ใส่เหล็ก ใส่เหล็กมาตีวงเป็นวงกลมครับเป็นเป็นคือห่วงนะครับ เสร็จแล้วก็เอา นี่ครับเอาตะไคร้หรือว่าด่างบานเฮานี่พี่น้องมา มาสานใส่คือสวิงนี่เนาะ เป็นตรงโหลงคือสวิงนะครับ ลงไป ใส่ลงไปนะครับแล้วก็โยนลงไปนะครับปลาเพิ่นก็สิมาติดนะครับ บริเวณที่ใส่ก็จะเป็นใต้ฝายน้ำล้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาขาวสอย ปลาอื่นมันติดบ่พ่อ
ปลาคือไม่ค่อยดี
บ่ค่อยติดเนาะ
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นขาวสอยอย่างเดียว
มาไม่จะปลาขาว
ปลาขาว
ขาวต่อยก็ปลาขาวหัวแข็ง
ครับเนาะนี่ครับก็ได้ม่องมา กับมาห้อยใส่ อ๋อห้อยอ้อมมันเหรอ ห้อยอ้อมแล้วก็เขาก็มัดมัดข้างล่างไว้ มัดจุกข้างล่างโอ้นี่นี่วิธีการเฮ็ดนี่พี่น้องเด้อไปบ่เคยเห็น อ่า สามารถเอาไป เอาไปใส่ได้ถ้าทางบ้านมันมีฝายมีหยังนะครับคือสิบ่สงวนลิขสิทธิ์ดอก
ใส่ได้ใส่ได้
นี่ครับ อ่านี่ครับกำลังเฮ็ดวิธีการเฮ็ดนะครับ เฮ็ดห่วงนะครับห่วงดักปลานะครับ
ผมก็สงวนแต่ว่าอันนั้นที่คนให้
เออนี่ครับพี่น้อง วิธีการนะครับ สานอ้อมนะครับอ้อมคือเฮาใส่ด่างใส่อ้อมใส่อ้อม ห่วงเหล็กนี่ครับ แล้วก็มัดตรงข้างล่างก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆสวิงนะครับ โยนลงไปปลาก็จะเข้ามาครบรอบเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องเป็น เป็นห่วงนะครับห่วงดักปลา คือสวิงบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าใส่ ใส่ด่าง ใส่ด่างมาสานแทนนะครับ เก็บเป็นตรงลงมานะครับนี่ โอ
ตรวจ้
สองสั้นผมบ่ครับ
ครับต้นสองสั้นสั้นเดียว ขาดสั้นกันสั้นเดียวเนาะ
เอามันขาดสิสั้นเดียว
ขาดสั้นหนึ่งยังสั้นหนึ่งนะฮะ
อืม
ว่าคำมันขาดสั้นเดียวกันมันขาดคือบ่ได้เลย
เออเฮ็ดเป็นสองสั้นไว้เนาะ
สองสั้น
ครับก็สิอาจสิพันดีขึ้น <laughs> เฮ็ด สองรอบครับพี่น้องนี่ครับเฮ็ดเรียบร้อยก็สิ มาตัดข้างล่างผูก นะครับให้เป็นคือสวิงเนี่ยครับ
ไก่แล้วเนาะพ่อใหญ่ปี
อ่า แล้วก็เอาไป
ไก่คืออันอันปีก้อนเนี่ย
เอาไปใส่นะครับผม
ขายบ่ได้มาจากเสียเลย
แม่นแม่นเออปีไก่ตัวนั้นอันอันปีก้อนเนี่ยเนาะ
มันถือจังไดถือดีนี่หมายถึงว่าลายบ่ครับเที่ยวนึง
เออ
ประมาณจักตัวเถือว่าถือหลายถือดี
ว่า
ไม่
เป็นชีวิตเป็นนั่นพูดแล้ว
ปีแค่ก็เป็นเศร้าหมดแล้ว
โอ้ <laughs> ขาวจากภาคละเตี้ยเอาขึ้นมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวพร้อม
เพื่อชุมนวนกับพวกมันชุบปัดคือกันเด้จนได้จีบกันเขา
เอ
ได้พัดกันแล้วครับ
อ
เออ
ย้อนห่วงนี่ก็ไหลกัน
เออ
ไหลกันแต่มันถึก
แม่ยิงผู้ชายมาเบิด้
โอ เอามาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง เปิดมาแล้วได้บ่ถือบ่ โอ้บาดนี้ครับพี่น้องเอ้ย ถือกักถึงเนี่ย เออนี่นี่นี่ครับนี่ครับ ถือกักถึงเนี่ยบาดพี่น้อง นี่ฝีมือฝีมือ <laughs> หนึ่งตัว ครับ สองตัวสามตัว
ที่ตัว
สี่ตัวครับบาทนี้อ่าได้สี่ตัวอยู่พี่น้อง ตัวงามๆนะครับ ด่างสี่เส้นนะครับพี่น้อง ได้สี่ตัวเดียวนี่
ดำขึ้นฟ้าของพานผู้เฮ้ยเดินแหงไว้คน อย่าพอดฟังกับมันว่า อยู่บ้านดูบ่ได้ดอก มันน่ะ อ่าว่าตัวบ้านนี่ถือ
อืมสิถึกหลายได้นี่เต้นจังซี่
ถือหลายบาทเบิ่งมันเต้นบ่ว่า
เออแต่มันเต้นจังซี่เนาะ
อ่า
เต้นขึ้นทั้งทึ่ง นั่นถือดี โอ้ถือหลายอยู่
ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนี่ย
ครับ อืม สวย ปลาไหม โอ้ สิบกว่าตัวแล้วเนี่ย โอ้หอดปลากดตัวนี้ เหลือง ครับพี่น้องกันทีเรื่อยๆครับสำหรับ อ่าห่วงห่วงดักปลานะพี่น้องนี่ครับบาทห้าบาทหกคนแล้วครับ แต่มันถือครับ พอเฮาก็ได้หลายอยู่ครับนี่ อ่าเป็นภูมิปัญญา อ่าชาวบ้านครับผมสามารถที่สินำไป ใช้ได้ครับใครมีฝายมีน้ำไหลนะครับก็สามารถที่จะไปลองเฮ็ดเบิ่งได้เลยครับเด้อ ครับทีมงานไทยอีสานกับมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับมื้อนี้ <laughs> ผลงานพี่น้องรอบสองครับรอบสอง ใส่มาหลายเติบแล้วพี่น้องครับเนาะ สองเทือเสาใบนะครับ <laughs> ปิดประตูน้ำแล้วว่าท่านครับเหลือแค่บานเดียวครับตอนนี้เมื่อเช้าเพิ่นเปิดสองบาน ปลามันก็เข้ามาดีนะครับตอนนี้เอ่อ ห่วง <laughs> ใส่ห่วงมันบ่ถือนะครับ เอาต่อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ